สวัสดีครับผมโค้ชโจ้ครับ วันนี้อยู่ที่ที่ดินจังหวัด ชลบุรีอำเภอบ้านบึงนะครับผมที่ดินติดโอ้โหเรียกว่า ติดด้านหลังเทศบาลบ้านบึงเลยนะครับผม แปลงนี้เองครับ เนื้อที่ห้าไร่สองร้อยตารางวานะครับห้าไร่สองงานนั่นแหละนะครับ โจทย์ของผมวันนี้คือพี่เจ้าของก็คือ โอ้โหเร็วมากเสียงรถด้วย พี่เจ้าของก็คือพี่ทอมพี่ทอมเป็นพี่ที่รู้จักกันนะครับโจทย์ก็คือว่าโจ้ เอาที่ดินไปเพิ่มมูลค่าให้พี่หน่อยเอาที่ดินไปพัฒนาศักยภาพให้พี่หน่อยทิ้งโฉนดมาให้ผมเลย ก็วันนี้ได้ลงสำรวจตลาดนะครับผม พระเอกของมันเลยนะครับคือตัวทำเล ตัวทำเลแปลงเนี้ยคือคือ มันเป็นมันเป็นจุดขายด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วครับ เนื้อที่ ห้าไร่สองร้อยตารางวาอยู่ในเขตเมืองแบบนี้นะครับติดถนนสองด้านครับมาดูนี่ครับ นี่คือถนนหน้าที่ครับผมติดถนนสองด้านเลย นะครับผมฝั่งตรงข้ามผมเนี่ยเป็นเทศบาลนคร นะฮะเป็น เป็นเทศบาลบ้านบึงนะครับผมติดถนนอันนี้หนึ่งด้านอันนี้อีกหนึ่งด้านครับ เนี่ยครับ นะครับผม ที่ถมแล้วนะครับที่ถมแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เลย ที่ถมเสร็จแล้วเรียบร้อยติดถนนสองด้านท่อระบายน้ำ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันคือเมืองนะครับนี่มันคือ ที่ที่มีศักยภาพนะครับผมบอกว่ามัน ถ้าโจทย์จะสร้างขายไอเนี่ยตอบโจทย์นะฮะหนึ่งทำเลอยู่ในตัวเมืองสองสาธารณูปโภคครบละมีน้ำมีไฟมีถนนมีท่อระบายน้ำทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยที่ดินถมแล้วที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับสวยมากนะฮะซึ่งวันนี้ขั้นตอนต่อไปเลยเนื้อไอตัวเนื้อที่ดินไอตัวที่ดินเนี่ยมันสวยอยู่แล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปเลยคือเราต้องวิเคราะห์ราคาตลาดให้ขาด นะครับว่า เราจะทำอะไรนะครับแล้วก็ คู่แข่งเรามีใครบ้างนะฮะวิเคราะห์ราคาตลาดวิเคราะห์คู่แข่งให้ขาดแล้วค่อยมาวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายว่าเราจะขายใครเราจะทำอะไรนะครับตอนนี้ ให้รู้เขารู้เราก่อนนะฮะต้นทุนที่เราเท่านี้ของคนอื่นเท่าไหร่เขาทำอะไรอยู่บ้างนะครับผมขั้นตอนการวิเคราะห์ราคาตลาดเนี่ยมันเป็น มันเป็นหัวใจหลักเลยก็ว่าได้นะครับถ้า วิเคราะห์ราคาตลาดพลาด วิเคราะห์สิ่งที่ คู่แข่งเขาเป็นอยู่อะถ้าเกิดคุณคุณวิเคราะห์ไม่ดีอะตั้งแต่แรกอะ โหนี่มันมันมันจะผิดมาทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราค่อยๆวิเคราะห์กันเพราะว่าเมืองชลบุรีเนี่ยมี อสังหาเกิดขึ้นเยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านทาวน์โฮมอะไรแถวเนี้ยเกิดขึ้นเยอะมากซึ่งทุกคนใน บริเวณใกล้เคียงห้ากิโลสิบกิโลเนี่ยถือว่าเป็นคู่แข่งเราได้หมดเลยนะครับวันนี้ต้องวิเคราะห์ราคาตลาดให้ให้ให้ ละเอียดที่สุดนะครับผมแปลงนี้ ดูคร่าวๆ ถามว่าทำอะไรได้บ้างผมฟันธงว่าต้องสร้างขาย นะฮะสร้างขายไม่รู้ว่าจะสร้างแบบไหนจะจะจะ เป็นบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมหรือจะทำแบบไหนแต่ยังไงต้องขึ้นโครงการบ้านจัดสรรแน่นอนฮะตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับรอติดตามอีก อี พี ต่อไปเนาะว่าผมจะมาวิเคราะห์ ราคาแล้วใครคือคู่แข่งนะครับแล้วก็จะมาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวกำลังจะเริ่มลงพื้นที่แล้วนะครับผมโอเคไว้ติดตามกันใหม่ครับสวัสดีครับ